สวัสดีค่ะ JK โน๊ะ แนะนำที่ดิน 180 ตารางวานะคะ แบ่งขายได้นะคะ แปลงละ 60 ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถมแล้วค่ะ เป็นที่ดินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างติดถนน 30 เมตรค่ะ เข้าออกได้หลายทางด้วยกันนะคะ ทั้งทางนวลจันทร์และรามอินทรานะคะ ทุกท่าน ราคาตารางวาละ 50,000 บาทค่ะ พิกัดอยู่ที่นวลจันทร์นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ เขตบึงกุ่มนะคะ ทุกท่าน ก็ที่ดินทำเลดีนะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะคะ ไม่ว่าจะเปิดร้านค้าเปิดกิจการนะคะ อยู่ในเมืองนะคะ ก็เป็นแหล่งหากินได้ง่าย ๆนะคะ ทุกท่าน เข้าออกได้หลายทางด้วยนะคะ แล้วใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมีเซเว่น มีโลตัสนะคะ มีบิ๊กซีค่ะ ใกล้สน.โคกครามเพียง 600 เมตรเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ท่านใดกำลังมองหาที่ดินเปล่านะคะ ก็ลองเข้าไปรับชมดูนะคะ ทุกท่าน 180 ตารางวาค่ะ ตารางวาละ 50,000 บาทนะคะ ที่ดินแปลงสวยๆนะคะ พิกัดโคกครามนะคะ ทุกท่าน กรุงเทพมหานครนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์โทรของผู้ขายโดยตรงนะคะ ทุกท่าน ก็สามารถติดต่อเข้าไปรับชมที่ดินกันก่อนได้นะคะ หรือว่าท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคุยกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน อยู่ใกล้เซเว่นเพียง 50 เมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้บิ๊กซี 500 เมตรค่ะ แล้วก็ยังใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายนะคะ ทุกท่าน เดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ที่ดินแปลงสวยๆนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมทักไปตามเบอร์โทรใต้คลิปเท่านั้นนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ